คอมพิวเตอร์ชุด Lenovo ThinkCentre M920S มาพร้อมมอนิเตอร์ขนาด 23.8 นิ้ว ภาพสวยจอใหญ่สะใจ
CPU สุดแรง Core i7 9700 สปีด 3.0 GHz RAM DDR4 16 GB SSD M.2 NVMe 512 GB
มี Wi-Fi และ Bluetooth ในตัว เครื่องดีไซน์สวย ด้านหน้ามีพอร์ต USB 4 พอร์ต USB Type C การ์ด reader ช่องไมค์และหูฟัง รวมไปถึง DVD ROM
หลังเครื่องมีช่องเสียบหูฟัง พอร์ต USB 4 ช่อง Serial Port พอร์ตต่อจอเป็น Display Port 2 ช่อง ต่อ Output จากการ์ดจอแยก เครื่องรุ่นนี้การ์ดจอแยก AMD Radeon 520 2 กิก สล็อตแรมยังว่าง 3 ช่อง เพิ่มได้อีก รวมไปถึงมีพื้นที่ให้เพิ่มฮาร์ดดิสก์ SATA
มี license Windows OEM ใช้งาน Windows 11 อัปเดตได้ ส่วนจอก็เท่ไม่แพ้สเปคเครื่อง ขนาดใหญ่ 23.8 นิ้ว ฐานหมุนได้ เลื่อนขึ้นลงได้ พอร์ตเชื่อมต่อมี HDMI Display VGA ราคาครบชุดพร้อมจอ เมาส์ คีย์บอร์ด 9,500 บาท ราคาเฉพาะเครื่อง 7,900 บาท รับสินค้าที่หน้าร้าน หรือสั่งซื้อออนไลน์ที่ Line ID @nicetechno